มากินขนมจีนก่อน
สวัสดีค่ะ นี่อีกคลิปหนึ่งนะคะ ป้าเปียกก็มาถึงบ้านของพี่น้องแล้วนะคะ เพิ่นก็กำลังจะจัดอาหารมานะคะ นี่ โอ้ ว้าว ปลาราดพริก <laughs> เกือบจะกระโดด <laughs> ปลาราดพริกเกือบจะกระโดดออกจากจานนะคะ นี่ก็เด็กๆ ก็ไปเที่ยวทุกวันแล้วก็เหนื่อยแล้วนะคะ <laughs> ก็รู้สึกว่าวันนี้อาจจะไปตอนบ่ายด้วยนะคะ อาจจะไปตอนบ่ายด้วย เดี๋ยวเราจะคุยกันก่อนเนาะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันได้ยังไง ตอนนี้ก็
ฮ้อน
ต้องขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่ให้เราแวะมาทานอาหารด้วยนะคะ และก็น่าจะไปเที่ยวด้วยกันตอนบ่าย ถ้าจะไปเนาะ แล้วก็คุยกันก่อนเลย เพราะว่าเพิ่นไปทุกวันแล้วก็ทุกคนน่าจะสนุกมากด้วยนะคะ ในแต่ละวันนี้ วันนี้ก็คงจะเหนื่อยแล้ว เที่ยวม่วนสองมื้อคักแล้ว มื้อนี้สิไปไหวบ่น้อ ซุมหนึ่งบ่คันได้ออกไปไส บ่คันเห็นสงกรานต์นำเขาอยู่ เนาะ
พาไปนะ
ถ้าไม่มีพี่น้อง ถ้าไม่มีเพื่อนมันก็ไม่สนุกเนาะ ก็
หาดอกกระเจียวนะ
เออ อีหลี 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 พ่อน้องนุ
ดอกกระเจียวออกแล้วบ่
ไปอีกเถาะ <laughs> เว้าเรื่องดอกกระเจียวยับมาได้บ่นี่ ยังบ่ฮือยาซุมื้อนี่มันยังอยู่บ่
ดอกกระเจียว
กว่ามันแล้ว
เกิดได้อาจารย์
กว่ามันแล้ว <laughs> จักยังบ่ยัง
มันโป่งเนาะครับ ฝนมันตก ต้องให้ฝนตก
อยู่หั่นมันละบ่ยังแม่ มันจักไปจังใด มันหลุดบ่เห็นอันหลายๆ แต่ก่อนนี่นะ บ่ขึ้นแม่ มันจักไปจังใดคะ ค่ะ อาจารย์ไปยกร่องคลองน้ำละ แล้วทีนี้ก็ถมมันเลิกโพดคือใดบ่ขึ้น หายหมดแล้ว ดอกกระเจียว โอ้ย คันว่าไปเก็บดอกกระเจียวก็ไปเก็บดอกไม้มันอยู่เด้อ <laughs> คันแต่ว่าอันอากาศแบบนี้คือสิบ่ไหวเนาะ มันฮ้อนหลาย บัดทีนี้อัน ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางจะกลับบ้านนะคะ หลังจากที่เรามีมาทานอาหารกับพี่น้อง เสร็จแล้วก็ ตอนแรกตั้งใจจะออกไปเล่นแถวแก่งต่างๆ ข้างนอก แต่มันร้อนมากนะคะ มันร้อนมาก ไม่เป็นตาเดินลงไปตากแดดอะไรเลย ก็เลยจะต้องกลับเข้าไปที่พิบูลนะคะ อาจจะแวะแก่งสะพือนิดหน่อยถ้าเข้าได้นะคะ ถ้ารถไม่เยอะไม่ติดมากก็คงจะแวะที่แก่งสะพือ โอ้โหกระโดดเลย รถกระโดด โยกเยกเอ่ย
จอดทั้งวัดคุณนะ จะได้มีหมองจอด
ไม่รู้ดูก่อนไปก่อนเถอะ ไม่ได้เอาขากล้องมาก็จะถ่ายนิดหน่อย โอ้โห ตอนนี้นะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นกำลังจะขึ้นถนนใหญ่ ตรงนี้รู้สึกว่าสูงอยู่นะคะ คุณลุงระวังให้เขาไปก่อน อุ๊บ เออ ตรงนี้อัพ <laughs> สูงนะคะนู่นทุ่งนาเลย สวนสตรอเบอรี่ก็คือไม่มีแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่มีแล้วเขาไม่ทำแล้วนะคะ เนื่องจากว่าแถวนี้ถ้าแห้งแล้งก็แล้งมากนะคะ แห้งแล้งมากจนไม่น้ำไม่ไหวนะคะ น้ำรดพืชผักที่ปลูกมันก็ไม่ไหว มันไม่คุ้มค่าน้ำค่าปุ๋ยค่าอะไรนะคะ ก็คงต้องเลิกลาไปสำหรับสวนสตรอเบอรี่ที่อยู่ตรงนี้ จุดนี้คือจุดที่เขาขายน้ำนะคะ จะรถติดเพราะว่าพี่น้องมาจอดเอาน้ำใส่รถเพื่อที่จะไปเล่นต่อ แล้วก็มีเขาเอาถังวางตรงนี้ด้วยนี่เอาถังวางแล้วก็สาดน้ำรถผ่านไปมา เป็นจุดเป็นจุดจุดหนึ่งเลยเนาะขายน้ำด้วยแล้วก็พักเล่นน้ำด้วย โอ้โห น้ำก็น้อยนะ รู้สึกว่าน้ำไม่เยอะเลยนะคะ แต่ก็พอได้เล่นแล้วเนาะวันสุดท้ายแล้วสงกรานต์ก็คงจะไม่ได้เล่นแล้วน้ำก็หมดพอดี น้ำก็หมดพอดี น้ำในหนองในคลอง ทางนี้ก็ยังพอเหลืออยู่บ้าง แต่เขาเล่นอยู่ฝั่งนี้นะคะ โอ้โห นี่ป้าออกมาดูบรรยากาศของสงกรานต์นะคะ ก็ได้ดูประมาณนี้ เพราะว่าส่วนมากคนจะไปอยู่ตามแก่งเนาะ ป้ายังไม่ได้ไปสักแก่งว่าจะไปแก่งจุการตอนแรกนะคะ แต่ว่า พี่น้องเขาก็ไป2 วันแล้วก็เหนื่อยนะคะ ทุกคนก็เหนื่อยมากแล้ว ต่างคนต่างก็มีภาระธุระจะไป ก็เลยประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวไปดูที่ไหนน่าสนใจป้าจะเก็บภาพมาฝากอีกนะคะ